นี่ สวัสดีครับ สวัสดีชาวยูทูบนะครับ มาดูทุกคน นี่ขนาดเด็กน้อยไถเนาะ เสียงรถยังเสมอเนาะ บางทีคนเฒ่าขับมาหลายวีนี่ก็เหยียบพุตะลุดนะพี่น้องนะ เหยียบจนอื้อหืออื้อหือเนี่ยเนาะ นี่ขนาดอยู่ด้วย ไม่ได้ขับ ไปแต่โรงเรียน เสียงรถก็ยังเสมออยู่ แล้วไถลึกด้วยนะนี่ ไปแล้ว ไปไกล ตามบ่ไหวแล้วครับ ขึ้นเขา ทางนี้ขึ้นมอนะครับ ทางหลังนี่ลงมอ